บังเกิดสังฆังบังเกิด พุทธังครอบธัมมังครอบสังฆังครอบ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด สาธุกูจะเปิดโชคเปิดดวงเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดดวงชะตาเปิดบุญญาบารมี บุญญาฤทธิ์หนุนดวง บุญทั้งปวงอำนาจบารมีทั้งหลายจงแผ่ไพศาลไปหาลูกกูหลานกูทุกผู้ทุกนาม ให้มีโชคมีลาภล้นหลาม อย่าได้พากันอับจน พุทธังมีโชคธัมมังมีโชคสังฆังมีโชคกูจะครอบทั้งจักรวาลครอบทั้งพระแม่ธรณี ครอบทั้งบริวารครอบทั้งปัตตภีให้ลูกให้หลานกูจงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเอหิปิยังมะมะ พุทธังภควาติมะอะอุ เดี๋ยวงวดหน้างวดนี้
เอา
เอาวันนี้ละปู
งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี่ละปู่
เอาวันที่ 1 กุมภานี่แม่ปู่
รวย โอ้หมาก็มาแต่สองกันละเกิน
ยังละบาด บ่ไล่ไปแน่
ไปได้เขาฆ่ากัน
พี่ เอา
มันสิถูกแล้วว่าเลข
ไม่
แล้ว
หมากับพ่อหมา ว่าเนี่ย
มันมีความสุขคักแน่นะสวย คือสิเขากักเขาเนี่ยแต่บัด
เอาแล้วเอาอีหลีปู
โอ้ยมาเขากักเขาเนี่ยเขาพูด เขาจริงมองสิเขาบ่ละเป้
เอาแล้วมื้อนี้ลูกหลานก็ได้ข้าวโพดมาถวายปู่น้ำเด้เนี่ยให้เขาสามตัวด้วยปู่เด้อได้มาสามฝักพอดี
ข้าวโพด
ข้าวโพดคักขนาด ข้าวโพดข้าวคักข้าวแน่
59
59เม็ดเดียว
เอาแน่นๆรถปูบ่ต้องให้หลายตัวเด้อปูเด้อ
เอาตัวมันสีออกละปู 41
ที่ใส่หมวกบัตร
โอ้ย ใส่มงกุฎให้เนาะบัด
041
ก็ตรงกันกับเลขปู่ชีปะขาวแต่เนาะบัดนี้เนาะ41นี่เนาะ
มงกุฎกับเก้า
41สวมมงกุฎครับ
มงกุฎเก้าเก้าสี่
แสดงว่าสุดยอด
เนาะ
เนาะ
มงกุฎก็เป็นเก้า
เนาะ
เก้า
941
59เป็น อันนี้ก็คือเก้า เลขเก้านะครับ
เมื่อไหร่นี่ถ่ายยูทูบอยู่นี่ ก็บอกยากเว้ย
975
975
เขียนปนกันเนาะ ออกก็ไปออกอยู่41พุ่นเนาะ
จาก
41
เวจะไปไกลปูนะลูกไอ้หมกนายเอฟซีมาแล้วพนักเบิ่ง
อยู่ในถุงเงินบ่ถุงเงินบ่
ถุงนี่ครับ
โอ้
ถุง
ปากถุงนี่เนาะ
นี่ระบาด
ถุงเงิน
ถุงเงินครับถุงเงิน
อ๋อใช้ถุงเงิน41
ครับ41ใส่ถุงเงินไปละครับผม3ตัว975นะครับ
ใช้ถุง
สามตัวเก้าเก้าเลขไทยเนาะ975สองตัวนี่
41ใส่ถุง
เนาะ
ขังไว้แล้ว41เอาใส่ถุงเงินไว้แล้วบัดนี้41
ลงยัน
ปูหลอกฝากไว้เรียบร้อยจน
9541 975ลงยันออกออกออก
975 59 4ลงถ่ายว่าออกออกครับเขา
สาธุสาธุสาธุ พุทธังมีโชคธัมมังมีโชค สังฆังมีโชค สาธุ อัคระ นะมหาเห พุทธมหาธัมมมหา สังฆมหาเห สาธุพุทธครอบ โชคลาภวันนี้อยู่ในจิตพระวัง จะครอบให้ลูกหลานกูมีตังค์จะเข้าไปไหน ทำการใดด้วยสิ่งใดพระแม่คงคาลุกขเทวดาทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญท่านทุกท่าน มาร่วมสร้าง มาร่วมก่อต่อยอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองรุดหน้าไปก้าวไกลให้นานแสนนาน ตราบชั่วลูกชั่วหลานณบัดนี้ นะมามิหังพุทธังภควา ลูกหลานเด้อขอให้ลูกหลาน จงมีอายุยืนและยาวนาน โชคลาภ และได้สร้างต่อยอดพระพุทธศาสนา ขอให้ได้อายุ รวมสิริทิศ975 พรรษา เอหิตัสสะนะมามิหังพุทธครอบมงกุฎแก้ว ขอให้ลูกให้หลานจงมั่งคั่งสมบูรณ์ผลผล ขอให้นางแก้วตัวบัวบาน ครอบทั้งแก้วจักรวาลและมงกุฎ มงกุฎตะกรุดทองคำราชาพิษสมร41ประยุพรรษาเอหิทัสสะนะมามิหังพุทธัง เข้าออกนอกในเอหิทัสสะนะมามิหังโอมสหม งับ หมาแม่ก็ตัวนี้ หมาก็ตัวนี้ หมาแม่ก็มีสี่ขา สี่ขาหนึ่งตัว
สี่ขาหนึ่งตัว
ขาหนึ่งตัวพี่น้อง
สี่ขาหนึ่งตัว
เอา
ปูเน้นย้ำ41เด้อ
สี่ขาหนึ่งตัว
สี่ขา
กันลูกหลานเอ้ยได้แล้วเอาไปใส่หนี้ใส่สิน เอาไปกินไปอยากกำแพงปูเอ้ย ปูอิน ทิพย์อินทิพย์ฉันทิพย์ บ่ต้องการลูกหลานดอกปูยานแต่ลูกหลานบ่ มีใส่เด้อลูกหลานเด้อเหลือใส่เหลือสอย เหลือกิน คอยมาเฮ็ดกุศลเด้อลูกหลานเด้อให้พ่อ แม่ลูกให้หลานได้กินอิ่มหนำสำราญสักคนลูกหลาน ไปเฮ็ดไอ้ จะคอยพากันเด้อลูกหลานเด้อ ให้ลูกให้หลานจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความอย่ามีลูกหลานขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกหลานเด้อ สวาหา
สาธุ
เอามาดิ ผู้ที่เขาไปเจริญศีลภาวนาคนเด้อลูกหลานเด้อ วันนี้มาเห็นลูกเห็นหลานแล้วใจน้ำดอก หลาน บางครั้ง
975 5941
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมทางแอดบุญผลา พาโชคบุญกุศลพารวยครับผมก็จะครบจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้สก่อนครับผมขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านครับผมครับ สวัสดีครับทุกท่าน